สอนใส่คำบรรยาย subtitle ที่สามารถเปลี่ยนภาษาได้ ลงในวิดีโอ YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใส่คำบรรยาย subtitle ในวิดีโอ YouTube กันนะครับ ขั้นแรกเพื่อนๆก็เปิดช่อง YouTube ของตัวเองไว้นะครับ จากนั้นไปกดที่เมนูขวามือบนนะครับ และเลือกคำว่า YouTube Studio นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแดชบอร์ดดังนี้ ซึ่งคำอธิบายต่างๆนะครับ ผมได้สอนในคลิปที่แล้วนะครับ กดที่ตัว i ขวามือบนได้เลยนะครับ จะมี playlist สอน YouTube นะครับ เข้าไปศึกษาได้ฟรีนะครับ โอเค ให้ไปกดที่ปุ่มวิดีโอนะครับ จากนั้นให้ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมใส่ฟิลเตอร์ไว้ก่อนนะครับ โอเค เมื่อทำการเลือกวิดีโอนะครับ ตามนี้เลยนะครับ หาวิดีโอที่เรายังไม่ทำการแก้ไขนะครับ โดยการกดเข้าไปคลิกขวา Open Link New Tab นะครับ จากนั้นนะครับรอสักครู่หนึ่ง ให้สังเกตซ้ายมือนะครับ จะมีปุ่มคำว่า Subtitle นะครับ ตามนี้ กดเข้ามานะครับ จะมีเมนูคำว่า Video Subtitle นะครับ ให้สังเกตที่ขวามือนะครับ เขียนคำว่า Subtitle จะมีปุ่ม Add นะครับ สีฟ้าๆนะครับ A D D กดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจัดการเกี่ยวกับ Subtitle นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไฟล์นะครับ ก็กดอัปโหลดไฟล์ได้เลยนะครับ สามารถไปดูคู่มือได้นะครับ Learn More นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนวิธีการใส่แบบแมนนวลนะครับ ให้กดที่ Create New Subtitle or CC นะครับ กดเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราไปกดนะครับดูสังเกตแถบสีฟ้านะ ให้กดปิดไปนะครับ จะได้ไม่เกะกะนะครับ โอเค เมื่อเนื้อถึงหน้าต่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนนะ ให้เรากดนะครับ เล่นนะครับวิดีโอนะครับ แล้วเราก็ฟังเสียงจากนั้นก็ใส่ข้อความลงไปได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เราสามารถเล่นได้นะครับ โอเค เมื่อถึงช่วงที่เราสามารถตัดคำได้นะครับ ให้เรากด Enter นะครับ มันจะแบ่งช่วงเวลานั้นนะครับเป็น2ส่วนนะครับ เราสามารถลบช่วงเวลาได้นะครับ โดยการกด Backspace นะครับ ช่วงเวลาที่แบ่งก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ นั่นเอง โอเค งั้นก็ใส่ไปครับ ประมาณนี้ครับ เวลาเราใส่ subtitle ไปนะครับ จะมีข้อความขึ้นมาอยู่ด้านล่างของวิดีโอนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มสีฟ้านะครับ Publish ได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการใช้งานนะครับ ถ้ากดเข้ามานะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ให้กดคำว่า edit นะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีหน้าต่างเตือนแบบนี้นะครับ สีฟ้าๆเหลืองๆนี้ครับ เราไม่ต้องสนใจครับ กดปิดไปครับ แล้วเราก็สามารถแก้ไขข้อความได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าอีกทีนะครับ Publish Edit นะครับ กดเข้ามานะครับ มันจะมีกล่องข้อความถามว่าต้องการเขียนทับไหม ถ้าเขียนทับนะครับ กด Publish ไปนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวนี้ขึ้นมานะครับ Publish นะครับ ไทยสีเขียวๆนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่ซับ มาดู subtitle ที่ใส่เสร็จแล้วกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ให้กดที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ แล้วกด subtitle นะครับ จากนั้นสังเกตที่ขวามือนะครับคำว่า subtitle จะมีนะครับ by นะครับ publish by creator นะครับ กดเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มคำว่า edit ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ปิดสีเหลืองไปนะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ ผมทำการใส่ subtitle ไว้แล้วนะครับ มันก็จะรันแบบนี้ไปนะครับ เราสามารถแก้ไขข้อความนี้ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเราแก้ไขเราก็กดตัว Publish Edit ไปนะครับ ถ้าไม่แก้ไขก็กดปิดไปทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นสังเกตนะครับ ตัว Subtitle นะครับ จะมีคำว่า Refresh นะครับ ให้เรากดปุ่ม Refresh นะครับ มันจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ Publish by Creator โอเค ก็กลับมาหน้า Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ